สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับผม เราจะมาทำ quest นะครับ คำขอเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งหายากเหมือนกันครับผม ถ้าไม่รู้นะครับ ก็อาจจะปวดหัวไปหลายชั่วโมงนะครับ ก็คือ มันจะมีอยู่ซองนะครับ เอานี้กันเอาแรกกันครับ ข้าอยากแข็งแกร่งขึ้นนะครับผม กดวาร์ปไปเลยครับ รัวๆครับผม ครับผม โทรศัพท์ผมก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ ถ้าใครเข้ามาดูก็กด กอข้างหน้าไปครับ มันจะได้เร็วหน่อย เลื่อนไปนิดนึงก็ได้ครับ เพราะว่าคลิปมันไม่น่าจะยาวครับ เพราะว่าสั้นครับ <laughs> เฮ้ย ผมเหนื่อยใจกับโทรศัพท์ผมจริงๆนะผม ธรรมดาเนาะ มีเท่าที่มีคือคนเรา แต่ก็อยากเล่น <laughs> โอเค ให้มันเดินไปก่อน ทุกคนก็อยากมีอยากเกิดทั้งอยากได้ทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าผมคนเดียว ทุกคน ช่วงนี้ก็โควิดก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมทุกคนนะครับ โอเค รับนะครับผม ตอนนี้นะครับ เควสบอกว่าอะไรนะ ให้ตามหารูปอะไรนะรูปอาจารย์ใช่ไหม ง่ายมากครับผม ขั้นแรกก็คือวาร์ปไปก่อน แหมมีเสียงนั่นด้วย <laughs> สุดยอดมากครับผม มีเสียงเด็กเสียงอะไรทุกอย่างครับ คือผม stream มันเป็นแบบว่าเป็นเอาตรงๆได้มันเป็นคล้ายๆกับเป็นหอครับ ทีนี้เรามันมีคนอยู่กันเยอะมากก็เนาะธรรมดาครับผม วาร์ปมาแล้วครับผม ตอนนี้เราวาร์ปมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ทุกคนก็ทำตามผมนะครับผม กดตรงนี้นะครับ กดตรงไอ้ในแผนที่ เห็นไหมครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินนะครับผม เดินไปวิ่งครับผม ขี่ม้าดีกว่า เพื่อความรวดเร็วนะครับ มันง่ายครับ ถ้ารู้แล้วครับ มันง่ายครับ แต่คือผมตอนประมาณ4 โมงผมหา <laughs> เกือบ2 ชั่วโมง ผมหาผมทุกจุดอะก็ไม่เจอ ผมหาไอผมกดไปอีกขั้นหนึ่งขั้นสองก็ยังหาไม่เจอ ผมก็เลยตั้งสติมาอะเริ่มใหม่เอาทีละห้องไปเลย มันง่ายดี ก็เลยพอ พอทีละห้องก็เจอทันทีครับ ตอนแรกผมว่ากะว่าจะไม่ทำแล้ว quest เนี่ย แต่ถ้าไม่ทำแล้วก็มันจะไม่ผ่านในพวก quest ไอ้ เลขลับ มันจะไม่ผ่านไง อันนี้มันเป็นตัวรองนะครับ ตัวหลักผมทำไปแล้วครับผม คือผมเอาตัวรองมาให้ทำให้ดูครับ เพราะว่าตัวหลักผมทำแล้วไง ไม่งั้นผมจะรู้ นี่ไงครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ กระโดดขึ้นไปครับผม โอเค เดี๋ยวผม นี่นะครับผม คำขอนะครับ ข้าอยากแข็งแกร่งขึ้นนะครับผม ก็กดคุยกับตรงนี้ครับ รูปปั้นของอาจารย์เราเนี่ยครับผม <laughs> ก็ เรียบร้อยครับผม จะได้จบไปครับ ถ้าเข้ามาดูก็ขอบคุณมากนะครับผมครับ ถ้ายังไงก็มีคำถามก็ถามได้ครับ ถ้าผมตอบได้ผมจะตอบนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนครับที่เข้ามาดูนะครับผม